ผมอยากพูดภาษาไทย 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 และก็พูดได้อย่างคล่องแคล่วครับ คุณเป็นเพื่อนผมได้ไหม คุณเป็นเพื่อนผมได้ไหมครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนภาษากัน เราสามารถแลกเปลี่ยนภาษากัน เราสองคนสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษากันได้ ได้ค่ะ คุณมีความคิดที่ดีมาก ได้ค่ะ คุณมีความคิดที่ดีมาก